สวัสดีครับ วันนี้มาลองทำโจทย์คณิตศาสตร์เกี่ยวกับการเงินดูบ้างนะครับ มานีกู้ยืมเงิน 100,000 บาท เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2565 ด้วยอัตราดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวหรือ Simple Interest Rate ร้อยละ 16 และมานีได้จ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ตามตารางต่อไปนี้ วันที่ 9 เมษายน 2565 จ่าย 35,000 บาท วันที่ 11 สิงหาคม 2565 จ่าย 15,000 บาท วันที่ 4 ตุลาคม 2565 จ่าย 40,000 บาท โจทย์ถามว่ายอดคงค้างชำระณวันที่ 2 มกราคม 2566 มีค่าเท่าใด ให้คำนวณด้วย US Rule อันนี้เราคิดกันแบบง่ายๆก่อนนะครับ เงินที่เรามีในวันนี้ เมื่อเราฝากไว้ผ่านไปวันข้างหน้า มันต้องเกิดดอกเบี้ยที่เป็นรายรับของเรา ตัวอย่างเช่น เรามีเงิน 100,000 บาท สมมุติผ่านไป 90 วัน วันที่ 90 เงินเราก็ต้องมี 100,000 กับอีกเท่าไหร่นะตามจำนวนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยของเราด้วยถูกไหมครับ สมมุติแล้วกันนะสมมติว่าวันที่ 90 ได้เงินดอกเบี้ยมา 500 บาท รวมเป็นเงิน 100,500 บาท แต่ในวันที่ 90 เนี่ย เราต้องชำระหนี้เขา 20,000 กับ 500 บาทนะเพราะฉะนั้นเงินในวันที่ 90 จาก 100,500 บาท หักไป 20,500 บาท เราก็จะเหลือเงิน 80,000 บาท จากนั้นเงิน 80,000 บาทในวันที่ 90 เนี่ยเดินทางไปข้างหน้าอีก สมมุติวันที่ 200 เงิน 80,000 บาทก็จะต้องเกิดดอกเบี้ยที่เป็นรายรับของเราขึ้นมา สมมุติได้ดอกเบี้ยมา 200 บาท เราก็จะมีเงิน 80,000 กับ 200 บาท แต่เราต้องจ่ายหนี้วันนั้นพอดีวันที่ 200 เนี่ย สมมุติเราต้องจ่ายหนี้อีก 20,200 บาท จาก 80,200 บาท จ่ายหนี้ไป 20,200 บาท เราก็จะเหลือเงิน 60,000 บาท ก็คิดอย่างเงี้ยครับ ไปในทำนองเดียวกัน ข้อนี้ตัวเลขมันลงท้ายหลักพันเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ผมจะขอหาร 1,000 ออกไปก่อน แล้วค่อยคูณกลับทีหลังนะครับ เวลาคำนวณตัวเลขมันจะได้ไม่ดูเยอะจนเกินไป ฉะนั้นจะเปลี่ยนเงินกู้ยืมนี่เป็น 100 นะครับ เงินจ่ายแต่ละงวดก็จะเป็น 35 15 แล้วก็ 40 เดี๋ยวค่อยคูณพันทีหลังนะครับ สร้างเส้นจำนวน เริ่มต้น 2 มค 65 วันนี้มีเงิน 100 ผ่านไปวันที่ 9 เมย 65 วันนี้ต้องจ่ายเงิน 35 บาท ลองคิดดูนะครับ สมมุติว่าเรามีเงินอยู่100 บาท ถึงวันที่ 9 เมษายนเราต้องจ่ายเงิน 35 บาท ถ้าไม่ได้ดอกเบี้ยอะไรเลย วันที่ 9 เมษายนก็มีเงิน 100 เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ลบไป 35 ก็ต้องเหลือ 65 บาท แต่ในความเป็นจริงมันมีดอกเบี้ยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเงินที่เหลือมันจะต้องมากกว่า 65 บาทเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยคำนวณนะครับ แล้วก็ต่อไปวันที่ 11 สค 65 นี่จ่ายอีก 15 บาท แล้ววันที่ 4 ตค 65 อันนี้จ่ายอีก 40 บาทนะครับ แล้วถามว่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ย 2 มค 66 เหลือหนี้เท่าไหร่ เงินดอกเบี้ยเท่ากับตปอส่วนร้อยคราวนี้ทำให้มันดูสมฐานะคณิตศาสตร์การเงินนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น i เท่ากับ prt i ก็คือเงินดอกเบี้ย p ก็คือต่อเงินต้นของเราเองนะครับ r ก็คืออัตราดอกเบี้ย t ในที่นี้ก็คือปนะครับ เป็นเวลาเป็นปี หลักการเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าเขียนให้มันดูดีขึ้นมานิดนึงนะ จากนั้นเงินรวมให้เป็น S แล้วกัน เงินรวมมันก็ต้องเป็น P บวก I หรือ P บวก PRT ดึงตัวร่วมเป็น P คูณด้วย 1 บวก RT ตัวนี้นะครับ นี่คือเงินรวม อันนี้คือเงินดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับ ตัว I เนี่ยเป็นเงินดอกเบี้ยอย่างเดียว ขั้นตอนต่อไปเราต้องมานับเวลานะครับว่าเวลาแต่ละช่วงเนี่ยมันห่างกันกี่วัน เพราะว่าเราจะต้องคำนวณด้วย US rule US rule ก็คือวันจริง หารด้วย 360เนี่ยก็นับไปเลยว่า 2 มกราคม 65 ถึง 9 เมษายน 65 มีระยะเวลาทั้งหมดกี่วัน ก็คือวันจริงเนี่ยในช่วงเวลาเนี่ยหารด้วย 360 นะครับ เพื่อที่จะทำในส่วนของ T นั่นเองนะทำให้มันเป็นปีถูกไหมครับ เพราะว่าอันเนี้ยระยะเวลามันไม่ถึงปีอยู่แล้ว ก็จะต้องเป็นเศษส่วนในรูปแบบนี้นะครับ คือวันจริงหารด้วย 360นะครับ อันนี้คือ US rule คราวนี้ลองไปนับกันก่อนนะครับ 2 มกราถึง 9 เมษายนนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนมกราคมจะมี 29 วัน กุมภามี 28 วัน มีนามี 31 วัน และเมษามีอีก 9 วันนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยได้ 97 วัน นี่คือช่วงเวลาที่ 1 นะครับ ต่อไปช่วงเวลาที่ 2 9 เมษาถึง 11 สิงหาคม เพราะฉะนั้นเมษายนเนี่ยหายไปแล้ว 9 วันใช่ไหมครับ 30 หายไปแล้ว 9 วันก็จะเหลือ 21 เมษายนนะครับ พฤษภา มิถุนา กรกฎา แล้วก็สิงหาคมมี 11 วัน รวมทั้งหมดเนี่ยได้ 124 วัน ต่อไปจาก 11 สิงหาไป 4 ตุลา เดือนสิงหาคมมี 31 วัน หายไปแล้ว 11 วัน เพราะฉะนั้นสิงหาคมมี 20 กันยา 30 ตุลา 4 วัน อันนี้เป็น 54 จาก 4 ตุลาคมถึง 2 มกราคม ก็คือข้ามปีมานะครับ จาก 65 มาเป็น 66 ตุลาคมมี 31 วัน หายไปแล้ว 4 วัน ตุลาคมมี 27 ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรามี 2 วัน รวมทั้งหมดได้ 90 วัน นี่คือการนับวันจริงนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มคำนวณมูลค่าเงินตามช่วงเวลาละ ช่วงเวลาแรกนะครับ วันแรกเนี่ยเรามีเท่าไหร่ 100 คูณด้วย 1 บวก อัตราดอกเบี้ยของเราคือ 16 ส่วน 100 คูณด้วยเวลาก็คือ 97 ส่วน 360 ตัวนี้ก็จะมาเป็นเงินของวันที่ 9 ละ แล้วเงินของวันที่ 9 เนี่ยเราต้องลบไป 35 อันนี้เราจิ้มเครื่องคิดเลขเอาละกันนะครับ คำนวณแล้วได้ 69.31111 เขียนทศนิยมเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคูณ 1,000 นะครับ ต่อไปเงิน 69.3111 เนี่ย มันก็จะเคลื่อนที่ไปอีก 124 วันนะครับ เป็น 69.3111 เคลื่อนที่ไปอีก 124 วัน อัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมนะครับ 16% ร้อยละ 16 คูณด้วย 124 ส่วน 360 เงิน 69 บาท เมื่อมาถึงวันที่ 11 สิงหาคม มันจะต้องมีค่ามากกว่า 69 บาท แต่มันจะถูกหักไปอีก 15 บาท คงเหลือ 58.13092 อันนี้เป็นเงินที่วิ่งมาถึงวันที่ 11 สิงหาคมแล้วนะครับ ต่อไปเงินวันที่ 11 สิงหาคมก็จะวิ่งไปวันที่ 4 ตุลาคมครับ ก็เอาเงินต้นของเมื่อกี้นะครับ 3092 1 บวกด้วย 16 ส่วนร้อย คูณด้วยระยะเวลา 54 วันก็คือ 54 ส่วน 360 แล้วถึงเวลาต้องจ่ายหนี้ใช่ไหมครับ ก็ต้องลบไปอีก 40 บาท จิ้มเครื่องคิดเลขได้เลยครับ ก็จะได้ 19.52606 อันนี้คือเงินของวันที่ 4 ตุลาคมนะครับ ต่อไปเราก็ต้องเอาเงินของวันที่ 4 ตุลาคม วิ่งไปหา 2 มกราคม 66 นะครับ ฉะนั้นเราก็จะเอาเงินก้อนนี้ 19.52606 วิ่งไปข้างหน้านะครับ อัตราดอกเบี้ยเหมือนเดิมร้อยละ 16 ระยะเวลาที่วิ่งไปคือ 90 วัน คำนวณได้เลยครับ ได้เท่ากับ 20.30711 เพราะฉะนั้นคำตอบจะเท่ากับ 1,000 คูณ 20.30711 เท่ากับ 2307.108 นะครับ อันนี้เราจิ้มตามเครื่องคิดเลขแล้วกันนะครับเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ 2307.108 บาท เป็นคำตอบ ค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยนะครับ ทีละสเต็ปไม่ยากหรอก ตัวเลขมันเยอะก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าข้อสอบแนวนี้เขาอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขอยู่แล้วครับ ถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์ยังไงก็ทำได้ครับผม